หน้าจางๆนั้นบ่แน่ดิ
เข้มเผ็ด
มาพี่น้องมากินข้าวนำจ่าเม่น กินข้าวเช้าครับ
ทายคนหัวใจบุกเลย
<laughs> นี่ล่ะพี่น้องมาเฮ็ดงานอิสราเอลนี่แหละก็กินข้าวจั่งซี้ล่ะพี่น้องกิน นอนกลางดินกินกันหญ้าจั่งซี้ล่ะ <laughs>
อิ่มเลย แน่นท้องออกไป กินแล้วหมด
ดื่มได้พี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะมีแต่คำห่างในช่วงนี้ <laughs> ลมพัดแตกเบิด นาซ่อมบำรุง ปรับปรุงใหม่ เตรียมลง สิปลูกหยังก็ว่ากันไปตั่ว
มันส่งมันใส่มันใส่เอา
ครับวันนี้ก็ออกมาต่อสปริงเกอร์รดน้ำสวนเมลอนครับจะปลูกเมลอนหน้าแล้งครับผม รดน้ำเดี๋ยวจ้าจะได้ออกมาปั้นดินนะครับขั้นตอนต่อไปครับ มีหลายทีมงานพี่น้องมื้อนี้พอทั้งอับเนอร์ก็ออกมา คืนฟิวครับมื้อนี้เพิ่นก็มาทำความสะอาดให้ เลย ความสะอาดคืนฟิว2ฟิวนะครับทั้งอับเนอร์ ที่นายจ้างเพิ่นปล่อยให้ทั้งอับเนอร์เพิ่นเช่านะครับนะ ต่อสปริงเกอร์รดน้ำกันครับจัก2ชั่วโมงครับผม6หลังครับตรงนี้ เอาสลิงลงพี่น้องมัน ว่ามันแข็งคือสากพุ่น <laughs> สวัสดีครับ <laughs> พาพี่พาน้องมาเฮ็ดงานสบายพี่น้องมื้อนี้ครับผม มากับขวัญชัยภูมิมาลาครับ
ครับจัดไปวันนี้เรามา
เอามาลากชูเบิ่งดูมันคือบ่เปล่าเด้อ พอดีนะครับ อุปกรณ์เพิ่นลากครับพี่น้อง อุปกรณ์ทำงานในนี่พี่น้องเบิ่งดูนี่
นี่นะครับเงิน30,000ก็ได้ หลายครั้งนะครับ
อันนี้นะครับผมเขาจ้างเดือนละ30,000พี่น้องเบิ่งดูนี่ จ้างมาลากกัน เอาเชือกมัดขึ้นอันนี้นะครับ
เดี๋ยว
เจ้าเนี่ยแม่ล่ะบอกพี่บอกน้องได้ไหมล่ะ
ครับผมผู้มาก็อดเอาสู้เอา
ครับผม ห้อยนี่บ่แม่นห้อยอันนั่นเด้พี่น้องห้อยสปริงเกอร์เปิดน้ำใส่
หอยแหลนครับแหลน
สิได้พี่น้องเฮ็ดนำกัน5-6คนครับผม จากฟาร์มแปะสะครับพี่น้องครับ
สบายดี สบายดี
ลากไปจังซี่ล่ะพี่น้องเก็บเสือกดกบักเขือ ดกเงาบักเขือเก็บเสือกเก็บพลาสติกออกทำความสะอาดครับ
เราจะเข้าบ้านเราจะได้เข้าบ้านแล้ว
จ่าเม่นว่าบ่เห็นคลิปหลายมื้อว่าซั่นอยากเห็นอยากเบิ่งคลิปบัดนี้เดี๋ยวสิพาไปถ่ายจ่าเม่นจักหน่อย
เอามาเอาอันนี้แล้ว ใส่มาแล้วดู ยืนไทยเอาใส่มา
เอา
เดี๋ยว
เออคืออยู่เด้จ้าเออดีละ <laughs> นี่พี่น้องเบิ่งดูงานอิสราเอลแหม มื้อนี้พามางานสบายเด้อมื้อนี้พี่น้อง เบิ่งดูนี่น้องชายไอ้ตองเต <laughs> ทางอิสราเอล โอ้ยเอาเก็บไปเก็บไป
ไอ้ดอดิ
ไอ้ดอแล้วว้าวเม่น
ไอ้ดอข่อยเสียงสู้ๆดิ
พูดน่ะเบิ่งอีพ่อใหญ่นายกก็ได้ถุงปุ๋ย ย่างรอบอยู่นะ
ได้กระสอบคือนี่พี่น้อง จ้างกันย่างข้างทางไหมพี่น้อง
เฮ็ดอิหยังก่อเฮ็ดอิหยังก่อพ่อให้เฮ็ดหยังก่อเนี่ย
ขยะไปขาย
เก็บขยะไปขาย เฮ็ดอยู่ซ้ำนี่เขาก็จ้างว่า30,000เนาะโอ้ยเงินเด้
เอาลงไปหาเขาจ้างเอาได้เหรอ
อยู่ร่วมกัน5-6คนคือเก่าพี่น้องครับผมนี่แหละฟาร์มแปะสะ ทีมงาน
ว้า โอ้ยเก็บเสียงแน่พอ
ลากท่อสปริงเกอร์มาหดน้ำพี่น้องหดน้ำ หดน้ำ พื้นดิน ความสะอาดทำความสะอาด ปิดหลังคาพี่น้องลื่นเฮ็ดครับผม นี่ละทางยาง ไปไปจวดจัด3-4 เมตร 5 เมตรเลยนะครับบ่สูงปานใด ไป จวดอย่างเดียว วีเน็ตลงคุ้มหลังคาไหม ปลูกมะเขือเทศ ฮ้อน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 หลายฮ้อนหลาย มา รอสเต็ป2 <laughs> หนุ่มขอนแก่น ขณะนี้หนุ่มขอนแก่นกำลังต่อตีนมานะครับผม <laughs> ทักทายได้ไหมล่ะ สวัสดีครับได้ไหมล่ะ โบกมือเนี่ย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ็ดหน้าในค่ำ โอ้ได้ฉากแข้งว่ะ
โอ้ยยิงลายยังดีเลยว่าท่านน็อตบ่ตรงอย่างงูหรอกครับ
ที่ ยิ่งไล่ยังดีนั่นนะ
ว่าท่านใส่น็อตบ่ได้อย่างงูดอกเขาเลี้ยวน็อต เละทุกตัวนะ สลิงจอง
ได้แนวได้นั่นดีแฮงงามแฮง
แม่น ท่านน็อตที่เจาะมาใส่บ่ได้ยัง
เพราะว่าเป็นหลังคาประกอบ
แม่นล็อกดาวน์
งามพี่น้อยนักดาวจับมาประกอบได้เลย แต่ว่าฉากต้องได้แนวต้องได้ข้างล่าง
แล้วแต่ลงได้ระดับ
ระดับได้ จับระดับจังดี
พื้นมาอยู่หลังคา
เฮ็ดหยังกันเนี่ยรถส่งยาอันวะเนี่ยฮะ
แม่น
โอ้ มีฮอดรถประจำตำแหน่งเลยวะ รถส่งยาเลยเนี่ยโอ้ยมึงดูTIC เฮ็ดขี้ได้แท้นี่แม่มีฮอดรถส่งยา <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เราได้รถคันนี้ตำแหน่งเราได้
ขั้นตอนต่อไปพับ เน็ต งานหลายขนาด เอาเนี่ยตามไปคุ้มมันนี่พี่น้องคุ้ม ปลาบกม่วงชี จะปลูกบกม่วงครับ โอ้ย รื้อออกแล้วหลังคาก็รื้อแล้ว
ยากขนาดไร ไฟไปแล้ว
ความสะอาด แล้วเรียบร้อย สิคลุมผ้าเน็ตสีดำนะครับเอาค้างใส่ ปลูก บักม่วง กำลังเตรียม พื้นที่ เตรียมสถานที่นะครับเนาะ นี่นะครับผมหนุ่มไทเกษตรกรต่างแดนครับ หนุ่มไทก็สิรวบรวมการทำงานเป็นอาทิตย์เลยครับอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะลงคลิปเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ งาน เกษตรกรต่างแดนนะครับผม